สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ข่อยว่าสิบ่ได้อัดคลิปวิดีโอเด้อค่ะ มีปัญหานิดหน่อยนะคะ ข่อยกับพ่อใหญ่ไปเก็บบลูเบอร์รี่ แล้วทีนี้อากาศนะคือสิเป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกนะคะ ข่อยก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องลงไปเก็บบลูเบอร์รี่นำนะคะ แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ในรถถ่าข่อยนะคะ เพราะว่าคิดว่าฝนน่าจะตกแน่นอน เก็บไปเก็บมาฝนก็บ่ตกนะคะ แล้วพ่อใหญ่ก็เลยลงรถสิไปหาข่อย ลาวน่ะเลยล็อกประตูนะคะ แต่ว่าลาวลืมเอากุญแจออกจากประตูค่ะทุกคน <laughs> ทีนี้ลาวเข้าใจว่าข่อยน่ะถือถุงมานำ ถือถุงที่ใส่โทรศัพท์นะคะมานำ ลาวก็เลยว่าสิเอาโทรศัพท์น่ะมาโทรหาเพื่อนบ้าน ให้ไปเปิดประตู ไปซอยงัดแงะเปิดประตูเอากุญแจรถนะคะ แล้วทีนี้ข่อยค่ะบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงรถนะคะทุกคน <laughs> ใช้เวลาเป็นโดนนะคะ กว่าจะมีคนผ่านมา เพราะว่าหม่องจอดรถนะเขาไปจอดอยู่ในซอย ในป่าบลูเบอร์รี่ในๆ พุ้นนะคะ โดนเติบก็มีรถผ่านมานะคะ เพิ่นก็เลยพามาส่งบ้าน บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ ให้พาไปเอารถนะคะ ส่วนสิเฮ็ดมาได้ก็ใช้เวลาโดนนะคะทุกคน อาทิตย์นี้นะเป็นอาทิตย์ที่ดวงบ่ค่อยดีปานใดนะคะทุกคน ถึงพ่อใหญ่ลาวก็หลงๆลืมๆ แล้วลาวก็คงจะคิดนำลูกนำเต้าลาวนำล่ะค่ะ เพราะว่าเมียเก่าลาวน่ะ เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นล่ะค่ะ คุณหมอบอกว่าคงจะอยู่บ่ได้เกิน 2-3 มื้อจั่งซี้ล่ะค่ะ ลาวก็เลยเศร้าไปนำลูก แล้วลูกเต้าลาวก็มารวมกันเบิดนะคะ ลูกคนเล็กจากภาคเหนือก็มาฮอดเมื่อคืนนี่นะคะ ลาวก็เลยเศร้านำลูกนำเต้าลาวล่ะค่ะทุกคน ข้อยก็เห็นใจเข้าใจลาวอยู่นะคะ มื้ออื่นลาวสิต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าลูกเต้าลาวน่ะก็บอกให้ไปนะคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ดวงบ่ค่อยดีนะคะทุกคน พ่อใหญ่ลาวก็หลังเท้าลาวนะคะก็เป็นเปื่อยเป็นเวิ้งนะคะ คือจั่งเห็บกัดนี่ล่ะค่ะ โทรไปนัดหมอ หมอก็นัดวันที่ 12 สิงหาพุ้นนะคะ โดนคักโดนแน่ แล้วข้อยก็มีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับแรงงานไทยที่มาเก็บบลูเบอร์รี่ในประเทศสวีเดนนำนะคะ มื้อนี้ก็ข่าวออกมาว่ามีคนป่วยตรวจพ้ออีกเป็น 73 รายแล้วนะคะ แล้วก็มีอาการไข้สูง มีคนหนึ่งที่อาการหนักกว่าหมู่ว่าซั่นค่ะทุกคน น่าสงสาร น่าเห็นใจนะคะ เพิ่งจะมาได้แค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ ยังบ่ถึง 2 อาทิตย์ ก็พากันเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ โรคระบาดอันนี้นะ น่ากลัวมากๆนะคะทุกคน แต่ว่าคันเฮาร่างกายแข็งแรง เฮาก็สิมีภูมิต้านทานอยู่นะคะ ถึงเฮาสิได้รับเชื้อ เฮาก็สามารถรักษาหาย แต่ตอนที่เฮาได้รับเชื้ออยู่ ร่างกายเฮาจะอ่อนแอ เฮาจะต้องเข้มแข็งนะคะ ลุกขึ้นมาสู้กับโรคโควิดนะคะ ข้อยกับพ่อใหญ่ก็เคยติดโควิดคือกันนะคะ ใช้เวลาอยู่ตั้ง 3 อาทิตย์นะคะ กว่าจะหายเป็นปกติ ก็รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ก็กินวิตามินซี กินต้มน้ำขิง น้ำมะนาวนะคะ กินอาหารร้อนนะคะ อาบน้ำสระผมทุกมื้อเลยค่ะ เปลี่ยนปลอกหมอน เปลี่ยน เสื้อผ้าต้องซักทุกมื้อเลยค่ะ คือแบบว่าตอนนั้นนะต้องฮึดสู้นะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่ลุกบ่ขึ้น เพราะว่ามันมีอาการเป็นลอยนะคะ บ่มีเรี่ยวแรงใน 2-3 มื้อนะคะ 2-3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละค่ะที่เป็นหนักๆ ตอนนั้นก็พยายามลุกมาต้มข้าวกินนะคะ เพื่อสิได้มีกำลังมีแฮงสู้นะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อย่าท้อแท้ จะต้องมีกำลังใจที่จะสู้กับโรคภัยนะคะ สำหรับคนที่ได้รับเชื้อนะคะ ขอส่งกำลังใจไปให้แรงงานไทยทุกคนนะคะ ที่ได้รับเชื้อโควิดนะคะ อย่าท้อแท้นะคะ สู้กับโรคนะคะ แล้วข้อยก็ขอส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโรคระบาดในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนกจนเกินไป จนเฮ็ดให้เสียสุขภาพจิตนะคะทุกคน ให้เฮ็ดกิจกรรมในครอบครัว อย่าออกไปข้างนอกโดยที่บ่มีความจำเป็นนะคะ กักตัวอยู่ในบ้าน อย่าไปนำเชื้อโรคมาใส่ครอบครัวนะคะ เพราะว่าเฮามองบ่เห็นโต เฮาบ่รู้ว่าเชื้อโรคน่ะสิติดเฮามานำหรือเปล่า ให้ทุกคนน่ะรักตัวเอง รักครอบครัวมากๆนะคะ ทุกมื้อนี้ทั่วโลกเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ บ่ว่าแต่บ้านเฮา ในยุโรปหรืออยู่ไสก็คือกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเฮาน่าจะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักอดทน รู้จักเก็บออมนะคะ ถึงจะบ่มีเงินเก็บก็ซ่างนะคะ ก็ขอให้ประหยัดนะคะ คันประหยัดหลายก็สิกินบ่อิ่มเนาะค่ะทุกคน อันนี้มาดามบ้านนอกก็เข้าใจอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงภาวะตกต่ำ เว้าง่ายๆโลดนะคะ เป็นช่วงที่ตกต่ำมากๆล่ะค่ะบ้านเฮา อันนี้ก็เบิ่งข่าวแล้วก็หดหู่ใจนะคะ บ้านเฮามาอยู่จุดนี้ได้จั่งใดก็บ่รู้นะ แต่กี้ก็ว่าเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียนะคะที่รุ่งเรือง แต่ตอนนี้นะอยู่ที่โหล่ล่ะค่ะ จั่งใดกะ พี่น้องกะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะ อดทนสู้ๆนะคะ อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอยนะคะทุกคน สักวันหนึ่งต้องผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ คงสิทำความสะอาดบ่เบิดดอกค่ะนี่ เมื่อยได้สามกล่องกว่าๆแล้วล่ะค่ะ ก็สิเฮ็ดเอาส่ำนี้ล่ะ มื้ออื่นจั่งค่อยสิทำความสะอาดต่อ คันบ่ไปเก็บก็อยากได้เงินนะคะ ฝนตกอยู่สองสามมื้อก็เก็บบ่ได้ เพราะว่ามันมีปีละเทื่อ เมื่อยก็อดเอานะคะ พอได้เป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะทุกคน ลูกค้าก็สั่งเข้ามาหลายนะคะ แต่ว่าก็หาให้เขาบ่ได้ดอกค่ะ เลยบ่รับ ตั้งแต่ 100 กล่องแรกนี่ก็เพิ่งจะได้ 30 กว่าเองนะคะ คิดว่าคงสิบ่ถึงดอกค่ะปีนี้ ปีกายนี่ก็เก็บตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนกรกฎามันก็เริ่มออกแล้ว แต่ปีนี้น่ะมันออกช้าแหน่จักหน่อย มันมาออกช่วงกลางเดือนนะคะ ค่ะทุกคน คลิปนี้ข่อยก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ แค่มาอัปเดตแรงงานไทยติดโควิดในสวีเดนให้ทุกคนฟังซื่อๆนะคะ ถึงคิดฮอดล่ะค่ะ ตอนแรกนะว่าสิบ่มีโอกาสได้ลงคลิปเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามีอุปสรรคเรื่องโทรศัพท์ติดอยู่ในรถล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย